ที่สุดก่อนแล้วก็ร้อย wire ตัวนี้จะเป็น guide wire ร้อยไปให้สุด ฝากถือให้หน่อยได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าสายมันตรงค่ะก็จะใส่อันนี้เข้าไปง่าย แล้วทีนี้ก็
อืม
ไกด์ตัว heated wire อะค่ะ จับตรงเนี้ย ให้ตรงเป็นอย่างนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวตอนดึงแล้วสายมันจะไปไม่สุด
ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวไว้ที่
ฮัลโหล มีประชุม SMT
ตัวนี้ค่ะ ปลายสาย
วันที่ 8ต้องเตรียมอะไรไหม
ก็คล้องไว้อย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็ ดึงค่ะ
ต้อง present
โอเค
present ใช่ไหม
ดึงไปได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราทำให้สายตรงอ่ะ มันจะดึงง่าย
อืม
ปึ๊บ พอเสร็จแล้วอย่าเพิ่งถอดตรงนั้นนะคะ คราวนี้ใส่ตรงนี้
ใส่ตรงนี้
ใช่ค่ะให้เสร็จก่อน
ค่ะ
จะมีเด็กๆเครียดไหม
แล้วจะเห็นว่า อันนี้ค่ะ
เหรอ
มันจะไปไม่ถึง
มัน มันไม่สุด
เครียดอยู่นี่
เดี๋ยวได้ขอดูจากตรงนี้นิดนึง โอเค ที่นี่ตัดมาเป็นอย่างนี้
เอ๊ะเดี๋ยวแล้วของ BME เรายังไม่ออกเหรอ
กำลังจะบอกว่าพี่เปิ้ลตัดมา
แล้วจะออกไหมเนี่ย
ไม่เท่ากัน
อืม ตัวซิลิโคน
ไอซิลิโคนเนี่ย110เอ้ยซิลิโคน120แต่ไอเนี่ย105ถ้าจำไม่ผิดหน้าตาแบบนี้น่าจะ105ถ่ายเอาไว้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวไปบอกให้พี่เปิ้ลเปลี่ยนสายยาวให้
ได้ค่ะ
โอเค
ตัวใส่ ที่เต้นไว้
แล้วจะเอาออกได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ เผื่อเอาออกได้ แล้วไอ้ตัวเนี้ย มันจะเกะกะ มีทริคนิดนึงว่าตอนที่เรายังดึงมาไม่สุดเนี่ยค่ะ พันเก็บมันอย่างนี้ไปก่อน แล้วเราก็ค่อยพยายาม ซึ่งเบคคิดว่าน่าจะพยายามไม่ได้ เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะคะ โอเค
โอเค
แต่ตอนใช้ทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
น้ำจะล้นเลย ทีนี้ จับสาย2อันมาต่อกันด้วย water tap ฝากค่ะแกะให้หน่อย
จัดการเลย
แล้วเดี๋ยวไปเตรียมไว้พีท เดี๋ยวจะได้ถ่ายเอาไว้ด้วยอุปกรณ์1ชุดมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ
แบบนี้ นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ ฝากใส่ตรงนี้ที่ปลายเลยค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งต่อได้เลยค่ะ จะเป็น
เป็นคู่อย่างนี้
อย่างนี้ ใช่ค่ะแล้วก็
อืม
พาดไปก่อน คราวนี้ ด้านนี้ จะต้องมี
ค่ะ
ฟิลเตอร์
ฟิลเตอร์1ตัว X by Wow 1อันสีน้ำเงินเข้มคือของผู้ใหญ่สีฟ้าสว่างคือของ newborn นะคะ
ฟิลเตอร์นี่อันเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ตรงนี้ ใช่ค่ะใช้เหมือนกันเลยค่ะแล้วก็อันนี้ X by Wow ก็ใส่อย่างนี้ได้เลยเวลาถอดก็บิดออกแค่นี้ แล้วทีนี้ก็เหลือซิลิโคน1เส้น เดี๋ยวตอนสอนเดี๋ยวเบนไล่ให้อีกที
ได้ค่ะ
ทวนการต่อสัญลักษณ์ ลูกศรเข้ากับลูกศรออกไอ้ลูกศรออกเนี้ยจะต้องต่อกับตัวนี้
อืม
ค่ะ แบบนี้ลูกศรเข้าเนี้ยจะต้องมีอะแดปเตอร์1ตัวเดี๋ยวนะคะ ข้อตรง
อืม
เป็นข้อต่อตรงๆนี่ค่ะ ต่อกับอันนี้ เพื่อให้เข้าตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราค่อยจัดตำแหน่งสายแต่ตรงนี้ต่อไม่ได้ต้องใช้ข้องอใช่ค่ะ 1ตัว
อืม
เข้าออกแล้วก็ flow sensor flow sensor ของผู้ใหญ่ จะมีอันที่ฉีก flow sensor ของเด็กจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็สายตั้งตรงเราหาของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่หน้าตาจะต่างกัน
ค่ะ
อยู่แล้วก็คือตัวนี้ แล้วก็จะมี
อืม
อาจจะอยู่ในถุงใดถุงหนึ่งตัวอะแดปเตอร์สำหรับ test เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้จะเกี่ยวเก็บไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่แหย่ไปไม่สุดแบบนี้แสดงว่ารุ่นเนี้ยแหย่ไปไม่สุด เวลาใช้กับผู้ป่วยมันจะหลุดง่าย ให้ถอดออก แล้วใช้ตัวนี้แทน แล้วก็ประกบไปอย่างนี้
อืม
แต่ถ้าตอนต่อมันเสียบได้พอดีก็ไม่จำเป็นต้องถอด เพราะว่าการผลิตของ Hamilton ของบางรอบอะค่ะ มันคือคนละไซส์ อันนี้คือที่ต้องรู้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็เหลือ Heated Wire กับ Temp
เทม
ก็ Heat อันแรกนะคะ ตัวนี้สาย Heat มันจะถูกออกแบบมาเนี่ย ให้ใช้กับ RT มันจะไม่สามารถเสียบไปทำ Heat ให้กับตัวนี้ได้ เนี่ยค่ะ มันเลยมีอะแดปเตอร์ตัวหนึ่งให้มาเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะต่อตัวเซต Reuse เราจะทำตัวนี้หายไม่ได้ แล้วก็ ต่อตรงนี้มันจะมี mark บากของมันอยู่แล้ว เราก็ใส่ไปตรงๆได้เลยนะคะ ก็ Tempo นะคะ แล้วเดี๋ยวเบสจะไล่ให้อีกทีปึ๊บ อุปกรณ์ที่ต่อทั้งหมดจะมีแค่นี้ เดี๋ยวเบสให้ถ่ายรูปอุปกรณ์ตอนมันฟูเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะอธิบายไล่ให้แต่ละจุด
โอเค